เพราะน้ำคือชีวิต เราจะใช้น้ำยังไงให้ Zero Waste โดยเรามีโครงการ Save Water Save the Earth
เราจึงได้เรียนรู้นำมาจากไหน การไหลของน้ำ
เราใช้น้ำเพื่ออะไร
How to make zero waste และนี่คือห้องน้ำที่จะใช้น้ำทุกหยดอย่างมีคุณค่า บ่อนี้บ่อบำบัดน้ำเสียแบบปิดนะ เรามาดูกัน เริ่มจากใช้น้ำที่ต้องโดนมือเนี่ย เราจะใช้น้ำแบบประปา ส่วนน้ำที่โดนผ่านจากการเช็ดมือล้างหน้าหรืออาบน้ำเนี่ยจะถูกบำบัดในบ่อแรก เพื่อไว้ใช้ในโถส้วมสุขภัณฑ์ต่างๆ ส่วนเมื่อเราอุจจาระเสร็จแล้ว หรือว่าทำอะไรก็ตามอ่ะเราจะปล่อยบ่อนี้นะ แล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อแต่ทุกอย่างเป็นรูปแบบปิดนะ เพราะเราอยากเป็นหนึ่งในเป้าหมายของ SDG เป้าหมายที่ 6 การจัดการน้ำ และ SDG คืออะไร SDG เป็นเป้าหมายของโลกที่อยากให้ประเทศพัฒนาและยั่งยืนมากขึ้น
เราใช้น้ำในแท้ง 400,000 ลิตร
น้ำมาจากเขื่อนแก่งกระจานแล้วก็ฝนตกแล้วก็ภูเขา
น้ำที่ไหลมาจากเขื่อนลงสู่บ่อองค์ดำและไหลไปตามคลองไส้ไก่ตามโครงการตามพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ตรงนี้คลองไส้ไก่ น้ำที่ไหลลงมาจากเขาจากการซึมจากใต้ดินลงสู่บ่อต่างๆ เราขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาไว้ใช้ในหน้าแล้ง
และบ่อนี้เราใช้เพื่อทำการเกษตรนะ
เพราะเรารู้ว่าตอนที่ไม่มีน้ำน้ำจึงสำคัญยังไง
คุณยายจ๋าจึงทำงานอย่างหนักเพื่อให้เราได้มีน้ำใช้อย่างทุกวันนี้
เราจึงวางแผนที่จะใช้น้ำอย่างยั่งยืนในอนาคต
เราจึงทำตามปณิธานของคุณยายจ๋า
เพราะเรารักคุณยายจ๋า